เออเลยเลยใครก็ตามที่ซื้อทิชชู่บางแบบนี้ครับผม มันหาที่ใส่ยากนะครับผมจะไม่ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือว่าเป็นพัสดุวัสดุอะไรก็ตามครับเนี่ยมันต้องวางแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีไอเดียในการทำที่วางทิชชู่ยาวๆแบบนี้นะครับผมมาดูว่าทำยังไงครับ เอาไม้แขวนเก่าๆมาครับผมเนี่ยเก่าๆนะครับผม แล้วก็ครีมทาหน้าครับไม่ใช่ครีมนะผมครีมตัดเหล็ก แล้วก็ กะระยะ กะระยะแล้วก็ตัดครับผม ปั๊บ กระนุยเนี่ย แล้วก็ตัดอีกนิดนึงนะครับผม ปั๊บนี่ ได้แล้วใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมได้แล้วครับผมแล้วก็สอดเข้าไป นี่ นี่ ได้แล้วนะไปไปใช้งานกันครับผม พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอาไปแขวนนะนี่ เวลาเราล้างจานเสร็จ นะล้างแก้วล้างจานเสร็จแล้วอยากล้างมือแล้วก็ดึงปั๊บนี่ ชิวๆง่ายๆนะครับผมก็ลองเอาไปทำกันดูครับผมทำง่ายๆครับผม ใครชอบไอเดียนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แชร์ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ